จั๊กกะบุ๋มเปิดรับยอดหนี้ที่ตัวเองเป็นหนี้ทั้งหมดนะครับลั่นไม่มีไม่หนี หาจ่ายอยู่อย่าเพิ่งทวงเยอะ จั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มเปิดใจกับช่องเก้านะครับถึงกระแสข่าวที่มีผลกระทบกับชื่อเสียงตลกเชิญยิ้มว่าผมไม่แน่ใจว่าคนจะไปอินจะไปยึดติดกับอะไรกับนามสกุลเชิญยิ้มมันเป็นคำต่อท้ายที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วใครได้ใช้คำว่าเชิญยิ้มถ้ามันเป็นเรื่องดีมันก็เป็นเรื่องดีๆแต่บังเอิญนามสกุลนี้มันอยู่มากับผมแต่ไม่ได้หมายความว่าการกระทำความผิดของคนคนหนึ่งจะทำให้ทั้งองค์กรที่ใช้นามสกุลเชิญยิ้มผิดไปหมดทุกคนไม่ได้ผิดอะไรถ้าทุกคนอยากจะให้ผมพิจารณาตัวเองในการที่ไม่ต้องการให้ผมก็คือคุณจั๊กกะบุ๋มเนี่ยใช้นามสกุลเชิญยิ้มฉายาเขานะครับในวงการผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรผมก็ไม่ได้อะไรเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าผมทำให้เขาเสียหายกับนามสกุลที่พ่วงท้ายมากับแบรนด์โลโก้ที่เขาสืบทอดกันมาหลายยุคสมัยผมก็ไม่ได้ยึดติดกับอะไรผมก็ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นว่าผมผิดจริงๆถ้ามันจะส่งผลกับความเชื่อคนอื่นว่าการที่ผมทำผิดพลาดแล้วมันจะส่งผลกับนามสกุลเชิญยิ้มผมก็ยินดีจะพิจารณาตัวเองที่จะไม่ใช้ก็ได้เหตุเกิดไปแล้วทำได้อย่างเดียวคือตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินขายของเป้าหมายหาเงินมาใช้หนี้เงินที่เข้าทุกบาทผมนำไปกระจายใช้หนี้แต่เรียงลำดับการจ่ายแต่ละคนผิดพลาดไปเพราะไม่มีรายได้ทางอื่นนอกจากการขายของเพราะไม่มีงานแสดงมา ห้าหก ปีแล้วยืนยันว่ายอดหนี้จริงๆประมาณ ห้าแสน รวมของแม่ปูนาด้วยเอ๊ะ ห้าแสนเองเหรอ ส่วนหนี้รายวันวันละสี่หมื่นต้องบอกเจ้าหนี้รายวันทุกคนจะให้ส่งเหมือนเดิมไม่ได้ไม่มีปัญญาแล้วจะหาได้เท่านี้ผมหาได้วันละสี่หมื่นลดเหลือวันละ เจ็ดพัน จ่ายทุกวันอ้าวอยู่ๆก็ไปออกรายการพี่หนุ่มจากวันละสี่หมื่นลดเหลือ เจ็ดพัน ได้เฉยเลยสำหรับหนี้ของปอนออนิวที่บอกว่ายกหนี้ให้ยืมไป สามพัน ผมไม่เอาครับไม่เคยอยากได้คำว่ายกหนี้ให้ผมยืมผมมีความรับผิดชอบแต่ที่ชำระให้ไม่ได้เกิดจากผมไม่สามารถหารายได้มาได้ผมจดไว้หมด list ไว้ทั้งหมดว่าเป็นหนี้ใครบ้างอันนี้ผมเติมให้จะได้เข้าใจง่ายๆเฮ้ยพี่จั๊กกะบุ๋มนี่ทั้งวงการเลยมั้งเนี่ยย้อนไปดูหน่อยสิครับในช่วงสิบปีที่ผ่านมาในวงการบันเทิงของตลกดังจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มมีเรื่องฉาวมาตั้งแต่ปีห้าสองที่จั๊กกะบุ๋มไปเล่นตลกที่ร้านอีสานจุ่มแซบแถวย่านราชพฤกษ์โดยมีมุกบางช่วงที่ขัดอารมณ์จนถูกสิบตำรวจเอาปืนจ่อศีรษะกลางร้านอาหารต่อมาปีห้าสี่เจ้าตัวถูกสาวโคโยตี้แจ้งความว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวอนาจารงานนี้จั๊กกะบุ๋มก็รับทราบข้อกล่าวหาแต่ก็ปฏิเสธทุกอย่างปีห้าหกถูกกุ๊กชนทิชาพิธีกรรายการลูกทุ่งประเทศไทยออกอากาศทางช่องสี่เคเบิลดาวเทียมแจ้งความว่าฝ่ายชายกระชากคอเสื้อปีห้าเก้าถูกสอนอิฉาอดีตนักร้องค่าย ไอ เอส เจ้าของเพลงอิฉาเผยว่าถูกจั๊กกะบุ๋มขู่ทางโทรศัพท์ปีหกสองจั๊กกะบุ๋มเดินทางไปพบพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรหมนัสกุลในสมัยที่ยังเป็นรองผบตรขอหลังจากได้ไลฟ์เฟซบุ๊กวิพากษ์วิจารณ์ถึงผบตรเอ่อรองผบตรเรื่องสิบสามชีวิตอะคาเดมี่หมูป่าใบอนุญาตโดรนกรณีการช่วยชีวิตในขุนน้ำนางนอนที่เป็นข่าวดังไปทั่วโลกปีหกสามจั๊กกะบุ๋มโดนเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้แฉคลิปขู่เผาบ้านโอ้โหอะไรวะเนี่ยจนล่าสุดก็มาในรายการหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเรื่องของแม่ปูนา สอ แสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท เฮ้ย หลังจบรายการไปไปก็เป็นไปตามคาดครับ ทัวร์ลงไปที่จั๊กกะบุ๋มกันอย่าง แบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปที่จั๊กกะบุ๋มหมดเลย พี่หนุ่มเองก็เตือนในรายการแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ล่าสุดนายราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ ที่เคยเปิดแคมเปญทนายบาทเดียวรับปรึกษาปัญหาคนถูกบูลลี่หรือมีประเด็นขัดแย้งในสังคม หลังจากปรึกษาหารือกับเจ้าตัวจั๊กกะบุ๋มนะครับ ได้แจ้งว่าจะขอไปบวชเพราะตอนนี้ทำอะไรก็ผิดไปหมดจึงตัดสินใจบวชเพื่อให้จิตใจสงบ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราทิ้งเอาไว้ด้วยคำพูดของแพรรี่นะครับ คนมีหนี้ไปบวชพระ ตอนพระอุปัชฌาย์ก็ถามว่ามีหนี้ไหม จะตอบพระอุปัชฌาย์ว่าอย่างไร